ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์มาซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับตอนพิเศษการผจญภัยของเวเดล่าและลามาเลส หลังจากคลิปที่แล้วเวเดล่าเขาได้ถามออกไปว่าพวกมาชาก็มีผู้คนอยู่เท่า หลังจากคลิปที่แล้วเวเดล่าก็ได้ถามออกไปว่าในฐานที่มั่นของพวกเขามีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณกี่คน และตัวของชามาจึงได้ตอบว่าใช่มันก็เกือบหนึ่งพันแต่มันก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เป็นนักรบ ชามาก็ตอบด้วยน้ำเสียงที่ครุ่นคิดและก็มีการป้องกันในข้อมูลของเธอและเธอก็ไม่แน่ใจว่าเหตุผลที่เวเดล่าถามคำถามนี้มันคืออะไรแต่สำหรับลินโดที่ยืนอยู่ด้านหลังของเธอในตอนนี้เขาก็ได้หลีตาลงและมองมาที่เวเดล่าพร้อมกับคิดในใจว่าอืมเข้าใจแล้วล่ะพวกเขาก็คงกำลังมุ่งเป้าหมายไปที่ฐานที่มั่นของพวกเราการบอกพวกเขาถึงกองกำลังการต่อสู้ของพวกเรานั้นมันก็อันตราย และนั่นก็คือสิ่งที่ลินโดได้ตัดสินใจแต่แล้วทันใดนั้นเวเดล่าจึงได้พูดว่ามีเพียงแค่หนึ่งพันเองเหรอแทบจะไม่ได้อะไรเลยเป็นหมู่บ้านเล็กๆในกรณีนั้นฉันก็ไม่รู้ว่าพวกเราจะคาดหวังอาหารดีๆหรือว่าศิลปะอันน่าทึ่งที่น่าดึงดูดความสนใจของพวกเราได้หรือไม่ พอได้ฟังเวเดล่าพูดเช่นนั้นลามาเลก็พูดว่าท่านอาจารย์ข้าก็เดาว่าโลกนี้ก็เป็นสิ่งที่พลาดไปข้าหมายความว่าพวกเขาก็โดยยุ่งเกินไปกับการทำสงครามดังนั้นการสร้างวัฒนธรรมที่น่าสนใจจึงไม่มีหลังจากที่ลามาเลได้พูดเช่นนั้นเวเดล่าก็ตอบว่าอืมเธอก็น่าจะพูดถูกนะแต่เอาเถอะเราก็ยังคงควรจะตรวจสอบอยู่ดี เวล่าก็ยังคงไม่ยอมแพ้และลามาริสเองก็เห็นด้วยจึงได้พูดออกมาว่านั่นมันก็เป็นความจริงพวกเราก็มาทางนี้แล้วสินะ นั่นคือสิ่งที่เวเดล่าและลามาริสเริ่มพูดคุยกันเมื่อได้ยินคำตอบของชามาและเรนโดก็ไม่สามารถซ่อนความสับสนเอาไว้ได้มันไม่ใช่สิ่งที่เขาจะคาดหวังเอาไว้เลยจุดประสงค์ของพวกเวเดล่าก็คือการค้นหาแหล่งบันเทิงใหม่ๆพวกเขาก็ไม่มีความสนใจในอำนาจทางการทหารเลยแต่ในขณะที่เรนโดไม่รู้เรื่องนี้เขาก็เลยต้องสับสน และต่อมาชาชาจึงได้พูดว่าโอ้ใช่ข้าวเราก็ยังไม่ได้ขอบคุณพวกคุณเลย เราไม่สามารถให้คุณได้มากไปกว่านี้แต่ว่าเราก็จะเตรียมอาหารมื้อเล็กๆเอาไว้ให้คุณเดี๋ยวฉันจะพาไป ดูเหมือนว่าชาชาเองก็จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่น่าอึดอัดใจและเขาก็ได้พูดราวกับว่าจะช่วยให้สิ่งต่างๆมันได้กระจ่างขึ้นและนี่มันก็เป็นหนึ่งในฐานทัพของพวกเขาและมันก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับหลายคนที่อยู่อาศัยในที่นี้เป็นเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ อาหารก็มีค่ามากในเวลาเช่นนี้แต่ตราบใดที่มีความจำเป็นในการตรวจสอบจักรวรรดิจึงจำเป็นจะต้องกักเก็บสถานที่นี้เอาไว้ แต่ชาชาก็ได้ตั้งใจที่จะเสิร์ฟอาหารอันมีค่านี้ให้กับเวเดล่าและคนอื่นๆ และมันก็เป็นวิธีการที่แสดงความขอบคุณของเธอ ชาชาได้เตรียมอาหารและของว่างเอาไว้ตรงหน้าพวกเขา อย่างไรก็ตามในตอนนั้น บาเลต้าก็ได้พูดออกมาว่าข้าไม่ต้องการอาหารท่านลามาริสถ้าท่านอยากกินท่านก็สามารถกินได้เลย พอได้ฟังเช่นนั้นลามาริสจึงได้บินเข้ามาหาบาเลต้าและพูดว่าอ๋อจริงๆเหรอขอบคุณนะบาเลต้า และเวลล่าที่มองเห็นทั้งสองคนเป็นเช่นนั้นจึงได้พูดออกมาว่าฮึมสรุปแล้วเธอก็แต่ใจลามาริสนั่นแหละบาเลต้าบาเลต้าไม่ต้องการอาหารแต่นั่นมันก็หมายความว่าเขาไม่สามารถกินมันได้แต่เบเลต้าก็ได้ผลักอาหารของเขาไปทางลามาริส ส่วนเวลล่าก็มองดูด้วยสายตาที่อิจฉาแต่ปัญหาที่แท้จริงก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากนั้นและเวลล่าจึงได้พูดออกมาว่า งั้นพวกเราก็มากินกันเถอะอ่ะนี่มันอะไรนะรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นแป้งของเล่นและไม่มีรสชาติแล้วน้ำแก้วนี้ล่ะมันน้ำโคลนเหรอ หลังจากที่ได้ฟังเช่นนั้นลามาริสก็พูดขึ้นมาว่ามันน่าหยะแหยงนะออมเล็ตนี่คืออะไร ลามาริสก็พูดด้วยความสงสัยและเวลล่าก็พูดอีกว่าเฮ้เฮ้ความหมายของสิ่งเหล่านี้คืออะไร พยายามจะแกล้งข้าเหรอและต่อด้วยลามาริสใช่อย่างแน่นอนเลยล่ะคนอย่างข้า ผู้ยิ่งใหญ่อย่างข้าไม่สามารถปล่อยให้การดูถูกนี้ไม่ได้รับการลงโทษ สำหรับเวลล่าและลามาริสอาหารนั้นก็มีคุณภาพที่ต่ำมากอย่างไม่น่าเชื่อและมันก็ไม่ใช่อาหารที่มีพิษอันที่จริงมันก็ค่อนข้างจะสมดุลทางโภชนาการในแง่ของพลังงานอย่างไรก็ตาม มันดูเหมือนว่าจะไม่ใช่สิ่งของที่จะมอบให้กับแขกเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณความเกลียดชังที่เกิดมาจากอาหารนั้นรุนแรงมากเวเดล่าและลามาริสก็ได้ตะกุกตะกามอย่างมากพวกเขาได้รับในสิ่งที่พวกเขากินไม่ได้และในตอนนี้ไฟแห่งความโกรธได้แผดเผาอยู่ในร่างกายของพวกเขาทั้งสองคนแต่ไฟแห่งความแต่ไฟแห่งความโกรธของทั้งสองคนจะได้มอดดับไปเนื่องจากว่ามีไฟแห่งความโกรธที่รุนแรงยิ่งกว่าได้ปะทุขึ้นมาชาชาจึงได้เริ่มโวยวายขึ้นมาใส่ทั้งสองคนเฮ้เฮ้ได้โปรดรอสักครู่นี่คือน้ำที่ดีที่สุดที่เราหาได้และอาหารเม็ดพลังงานและอาหารแข็งอันมีค่าของพวกเราเรื่องรสชาติใครมันจะไปขอของหรูหราแบบนั้น ชาชาเขาได้ตกใจมากเมื่อเธอโต้ตอบกลับไปที่เวเดล่าและลามาเลียสทรัพยากรของพวกเขามันก็หายากมากในขณะนี้และอาหารมื้อเดียวมันก็มีค่าอย่างมากเหตุผลหนึ่งที่พวกเขาได้โจมตีจักรวรรดิก็เพื่อที่พวกเขาจะได้เอาเสบียงอาหารจากโรงงานผลิตของศัตรูในสถานการณ์เช่นนี้รสชาติของอาหารก็แทบจะไม่มีความสำคัญอะไรเลยพวกกลุ่มต่อต้านก็โชคดีที่พวกเขาสามารถกินได้มากพอที่จะอยู่รอดได้ในฐานะที่เป็นหุ่นยนต์ชาชาเองก็ต้องการเพียงแค่น้ำหนึ่งถ้วยและอาหารเม็ดพลังงานหนึ่งเม็ดเท่านั้นก็สามารถวิ่งได้ตลอดทั้งวัน อย่างไรก็ตามนี่มันก็ไม่ใช่กรณีสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่ อาหารมื้อหนึ่งมันก็ประกอบไปด้วยน้ำ อาหารเม็ดให้พลังงาน และอาหารแข็งๆ และมันก็เป็นขั้นต่ำเปล่าสำหรับพวกเขาที่ต้องการความอยู่รอด และมันก็เหมือนกันสำหรับออโตมาตอนที่ได้ปรับปรุงเซลล์ผ่านการบ่มเพาะ เว้นแต่ว่าร่างกายของคุณส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องจักรกล เช่นเดียวกันกับชาชา ดังนั้นอาหารที่นำมาให้พวกเวลล่านั้นมันก็เป็นแหล่งพลังงานอันมีค่าสำหรับชาชาอย่างมาก ชาชาก็จริงจังมากจนแม้แต่เวลล่าและลามาเลียก็เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกหรือว่าการพยายามที่จะทำให้พวกเขาขุ่นเคือง เวลล่าที่ตระหนักได้จึงได้พูดออกมาว่า เฮ้ลามาเลสบางทีอาหารมื้อนี้มันก็อาจจะเป็นของมีค่าอย่างเหลือเชื่อสำหรับคนเหล่านี้จริงๆ พอได้ฟังเช่นนั้นลามาเลสก็พูดว่า ใช่น่าแปลกใจมากท่านอาจารย์ เขาก็จะไม่โกหกใช่ไหม ลามาเลสและเวลล่าก็ได้มองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ และทันใดนั้นชามาจะได้เปิดปากของเธอพูดด้วยการแสดงออกที่อ่อนโยนใจเย็นๆนะมาชา ดูเหมือนว่าอาหารจะไม่ถูกใจแขกของเรานะ แต่นี่มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ แต่ถ้าคุณไม่ว่าอะไรฉันเองก็อยากจะขอถามอะไรคุณสักหน่อยได้ไหม เธอดูอ่อนโยนและหนักแน่น และตอนนี้เธอก็ได้มองมาทางเวโรล่าโดยตรง และเวโรล่าจึงได้ตอบว่าได้ อยากจะถามอะไรก็ถามได้เลย เวโรล่าก็ได้กล่าวเช่นนั้น และชามาเองก็ได้ทำตามที่เขาได้พูด ถ้างั้นฉันขอถามแบบนี้นะ คุณใส่อาหารเม็ดของคุณเข้าไปในปากเหมือนตอนนี้ก็แสดงว่าคุณกินไม่เป็นเหรอ และฉันเองก็แน่ใจว่าคุณก็มองว่าฉันหยาบคาย แต่คุณจะตอบได้ไหม ชาชาและลินโดก็ได้รู้สึกประหลาดใจมากกว่า เวลล่าและลามาริสด้วยซ้ำสำหรับคำถามนี้ ชามาคุณพูดเรื่องอะไรนะพอลินโดได้พูดเช่นนั้นก็ต่อด้วยชาชา ไม่ไม่ฉันเป็นไซบอร์กที่ไม่มีต่อมรับรส แต่ปกติพอมานึกถึงมันแล้ว คุณได้เอาอาหารแข็งเข้าไปในปาก นั่นอะไรนะมันเป็นไปได้จริงเหรอ เวลล่าและคนอื่นๆไม่รู้ว่าชามาหมายถึงอะไร และในตอนนั้นเวลล่าจึงพูดว่า กินยังไง นี่เธอกำลังพูดเรื่องอะไร พอเวลล่าพูดจบลามาริก็ได้พูดขึ้นต่ออ่ะก็แค่เอาเข้าปากแล้วมันผิดตรงไหน ทั้งสองคนก็ดูสับสนมาก และหลังจากนั้นชามาจึงได้สาธิตวิธีการกินให้พวกเขาได้ดู แม้ว่าการกลืนยาเม็ดจะเป็นเรื่องปกติ แต่ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติที่จะผสมกับอาหารแข็งๆ ยาเม็ดจะละลายลงไปในขนมปังและเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับมัน และชาชาก็พูดว่ายาเม็ดเหล่านี้มันก็เป็นเทปซูลที่มีราคาแพงอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งมันช่วยให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับห้ารสชาติของอาหารที่แตกต่างกัน รสชาติมันจะเปลี่ยนไปทุกครั้งเมื่อคุณกัด ชามาก็ได้อธิบายในขณะที่เธอได้แสดงให้เห็น และเวลล่าก็คิดในใจว่า โอ้ เวลล่าและลามาริก็ค่อนข้างที่จะประทับใจ และพวกเขาเองก็ได้เลียนแบบเธอ แต่เมื่อเวลล่าได้กลืนยาเม็ดของเขาลงไปแล้ว เขาจึงได้ใส่อาหารเม็ดของลามาริลงไปในอาหารแข็งๆของเขา แล้วผสมเข้าด้วยกัน แล้วก็ลองชิมดูพร้อมกันกับลามาริและผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ โอ้ มันก็ไม่เลวเลย โอ้โห มันน่าสนใจมาก มันได้ส่งข้อมูลเทสไปถึงลิ้นของข้า แล้วมาทำให้ข้าคิดว่ามันก็มีรสนิยม ข้าคิดว่ามันค่อนข้างที่จะสนุกที่จะค้นคว้าเรื่องนี้ในฐานะของเล่นปิดปาก วูเดล่าและลามาลีก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นกับประสบการณ์ในอาหารใหม่นี้ และต่อมาชาชาจึงได้พูดว่า ฉันก็รู้สึกโล่งใจที่พวกคุณสนุกกับมัน หลังจากที่เวเดล่าเขาได้จัดการกับความเข้าใจผิดของตนเองแล้ว เขาจึงได้พูดออกมาว่า ใช่ มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริงๆ แล้วรสชาติมันจะเปลี่ยนไปไหม ถ้าคุณได้ใส่มันลงไปในน้ำ ความอยากรู้อยากเห็นของเวเดล่ามันก็ไร้ขีดจำกัด เวเดล่าก็สงสัยว่าน้ำที่มีกลิ่นเหม็นและโคลนที่จะดื่มได้หรือไม่ หากว่าใส่ส่วนผสมยาเม็ดลงไปในน้ำ อย่างไรก็ตามคำตอบสำหรับคำถามนั้นก็น่าผิดหวังที่สุด ชามาก็พูดว่ายาเม็ดนี้มันไม่สามารถละลายในน้ำได้ดีนัก หลังจากที่ได้คำตอบจากชามา ชาชาจึงได้พูดว่าข้าคุณไม่ได้ลิ้มรสมันก่อนหน้านี้เมื่อคุณได้กัดมันโดยตรงหรือไม่ รสชาติมันก็จะแย่มากถ้าคุณทานเอง และพวกเราไซบอร์กที่ไม่ต้องการอาหารแข็งๆก็จะกลืนมันลงไปด้วยน้ำ นอกจากนี้ก็ยังคงมีวิธีในการขจัดรสชาติของคุณ แต่นั่นมันก็ค่อนข้างที่จะน่าเศร้า ชามาก็เป็นคนปฏิเสธ และชาชาก็ได้เป็นคนอธิบายในรายละเอียด ดังนั้นไซบอร์กก็ยังคงมีต่อมรับรส แต่บางคนเองก็ได้ละทิ้งมันไปโดยที่ไม่จำเป็น แต่ก็ไม่ใช่ชาชา ชาชาได้หยิบเครื่องปรุงรสซึ่งเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือยราคาแพง อย่างไม่น่าเชื่อออกมาแล้วแสดงให้พวกเขาได้ดู ชาชาก็พูดว่า สิ่งนี้มันได้ส่งคลื่นความถี่ต่ำไปกระตุ้นลิ้นของคุณ ในการสัมผัสด้วยลิ้นของคุณมันจะทำให้สัญญาณไฟฟ้าพิเศษถูกส่งไปยังสมองของคุณ และมันก็จะไม่สนองความหิวของคุณ แต่มันก็เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสิ่งที่เหลืออยู่ของมนุษยชาติของคุณ เวเดล่าและลามาลีได้มองดูชาชาอธิบายเรื่องนี้ด้วยดวงตาที่ตื่นตระหนก ในตอนนั้นลามาลิจึงได้พูดว่าท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ลามาลิก็ยังพูดไม่จบ เวเดล่าจึงได้พูดว่า อย่าก้าวไปยังข้างหน้าลามาลิฉันเข้าใจความตื่นเต้นของเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เธอจะต้องใจเย็นๆ ถึงเวเดล่าจะพูดเช่นนั้น พวกเขาทั้งคู่ก็ตื่นเต้นอย่างมาก เบเรต้าก็ยังคงสงบนิ่งและยืนอยู่ด้านหลังของพวกเขาอย่างเงียบๆ ชามาก็มองดูทั้งสามคนและครุ่นคิด อะไรนะฉันไม่เข้าใจว่าคนเหล่านี้พวกเขาไม่รู้จริงๆหรือ แต่ถ้าพวกเขาโกหกทำไมฉันจึงไม่เข้าใจมันและ ในช่วงชีวิต ห้าสิบ ปีของเธอ ชามาก็ไม่เคยได้กินอะไรเลยนอกจากอาหารเหล่านี้ มันก็มีความสมดุลทางโภชนาการที่สมบูรณ์แบบ และป้องกันไม่ให้คุณมีน้ำหนักมากเกินไป หรือว่ามีน้ำหนักน้อยเกินไป และมันก็ทำให้คุณป่วยได้ยาก ดังนั้นจึงไม่เหมือนกับชามาเลย ตอนนี้เธอเองก็รู้สึกว่าอยากจะถามพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเธอก็รอให้พวกเขาสงบลงเล็กน้อย แล้วได้ถามพวกเขาอย่างเงียบๆ ในตอนนั้นชามาก็พูดว่า ฮือฮือ แต่ข้าเองก็ค่อนข้างที่จะสนใจนะ ถ้าพวกเจ้าไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันกินอย่างไร ปกติแล้วพวกเจ้าทานอาหารประเภทไหน ถ้าเวเดล่าและลามาริสทั้งสองคนได้โกรธเธอ พวกเขาก็คงจะพูดอะไรในตอนนี้ พวกเขาก็จะต้องเตรียมการโกหกอะไรเอาไว้ได้ เธอก็สงสัยอยู่บ้าง อย่างไรก็ตามคำตอบที่ชามาได้รับนั้นก็เกินความคาดหมายของชามา ลามาริสก็พูดว่า โอ้ คุณหมายถึงชอบกินเค้กหรือว่าคุกกี้ ฉันเองก็ชอบกินผลไม้เหมือนกัน แต่ว่าพายที่โชนะทำนั้นก็ดีกว่า หลังจากที่ลามาริสได้พูดเช่นนั้น เวลาจะได้ตอบว่า ลามาริสนี่มันของกินเล่นนะ สำหรับอาหารนะข้าชอบเทมปุระมากกว่า พอได้ฟังคำแนะนำของเวดาร่า ลามาริสก็พูดว่า ใช่ใช่เทมปุระอร่อยมาก ถ้านั่นคือสิ่งที่เรากำลังพูดถึง ฉันก็ชอบเนื้อบาร์บีคิวและสเต็ก แฮมเบอร์เกอร์ก็ด้วย ดูเหมือนว่าเวดาร่าและลามาริสก็จะต่อสู้กันเพื่อหาคำตอบให้กับคำถามของชามาอย่างมากที่สุด อย่างไรก็ตามไม่มีคำตอบใดที่มีความหมายต่อชามา อาหารเหล่านี้ไม่มีอยู่ในโลกใบนี้ พูดให้ถูกก็คือพวกเขาก็หยุดกิน อาหารประเภทนี้ไปสามรุ่นอายุคนแล้ว มีเพียงแค่ชาชาซึ่งเป็นคนแก่ที่สุดในสามคนนั้นเท่านั้นที่รู้ว่าลามาริสหมายถึงอะไรเมื่อเธอได้พูดว่าคุกกี้ ชาชาที่ได้เข้าใจในความหมายจึงได้คิดในใจว่าคุกกี้เหรอใช่ ก่อนหน้าสงครามจะเริ่มต้นขึ้น และตอนนี้ฉันก็เดาว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราต้องการที่จะค้นหาล่ะ ไม่ไม่ ถ้ายังคงมีเหลืออยู่ พวกเขาก็จะอยู่ในใจกลางของเมืองจักรวรรดิ หรือนั่นก็คือที่มาของสิ่งเหล่านั้น ชาชาเองก็ได้เริ่มสงสัยขึ้นมา แต่ราวกับว่าจะไม่ได้สนใจในความสับสนที่ชาชาก็กำลังรู้สึกอยู่ ลามาริก็ได้ทำในสิ่งที่คาดไม่ถึงที่สุด ลามาริก็พูดว่า โอ้ใช่ ข้าก็คิดว่าเรื่องแบบนี้มันก็อาจจะเกิดขึ้น ลามาริตะโกนลั่น จากนั้นเธอก็ได้ไล่เวทมนต์ลงบนถ้วยที่วางอยู่บนโต๊ะ ถ้วยมีขนาดเพียงครึ่งเดียวของตัวเธอ แต่ตอนนี้มันก็ได้ลอยขึ้นไปในอากาศ โดยที่มีลูกบอลทรงกลมซึ่งก็คือน้ำกำลังหมุนรอบๆอยู่ และก็ทำให้มันบริสุทธิ์ และหลังจากนั้นลามาริก็พูดว่าใช่ใช่พลังวิญญาณของข้าอ่อนแอ แต่ข้าก็ยังสามารถทำอะไรได้มากขนาดนี้ เธอเองก็ได้พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ และหลังจากนั้นจึงได้ดึงกวดที่มีความสูงเท่ากับตัวเธอออกมา มันคือกระติกน้ำร้อน และมันก็มีชาร้อนที่ทำขึ้นมาเอาไว้ล่วงหน้า และเวลาล่าก็พูดว่าลามาริฉันเองก็อยากจะดื่มชามากกว่าน้ำโคลนนี่ พอลามาริได้ฟังเช่นนั้นเธอก็ตอบเวลาล่าไปว่า ตกลงแล้วคุณล่ะคุณอยากจะดื่มด้วยไหม ลามาริได้ถามออกไปชามาและคนอื่นๆก็ได้ตกตะลึงกับสิ่งที่พวกเขาเพิ่งจะได้เห็น ในตอนนั้นพวกเขาก็พูดว่าอะอะไรนะเฮ้เดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นน้ำเป็นไปไม่ได้แต่ว่า มันเป็นเคล็ดลับอะไรภาพลวงตาเหรอไม่มันเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครสามารถเข้าใจกับมันได้และพวกเขาเองก็ได้โต้เถียงกันด้วยความสับสน และลามาริก็ได้พูดว่าตกลงถ้าอย่างนั้นพวกเธอเองก็มีบ้างเหมือนกัน ลามาริก็ได้ตีความจากปฏิกิริยาของพวกเขาว่าเห็นด้วยดังนั้นเธอจึงได้ทำให้ถ้วยของพวกเขานั้นบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นโดยที่ไม่ต้องรอคำตอบเพิ่มเติมถ้วยและจานที่ถูกดูดเข้าไปในรูปแบบทรงกลมของน้ำที่ลอยอยู่กลางอากาศและหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีถ้วยและจานที่ล้างสะอาดก็ได้ถูกวางลงบนโต๊ะลามาริก็ได้เพิกเฉยต่อผู้ชมที่ตกตะลึงแล้วหยิบอะไรอย่างอื่นออกมาจากกระเป๋าเสื้อของเธอแล้วก็วางลงบนโต๊ะดูนี่สิมันเป็นขนมที่ฉันได้ขโมยมาไว้กินเล่นนั่นคือเค้กปอนด์และคุกกี้ลามาริก็ได้เสิร์ฟให้พวกเขาในแต่ละจานในถ้วยก็เต็มไปด้วยชาที่หนึ่งและมันก็มีกลิ่นหอมแล้วในตอนนั้นลามาริก็พูดว่าพอแล้วกินกันเถอะ แต่ด้วยเหตุนี้ลามาริจึงได้เริ่มกินอาหารที่ค่อนข้างจะใหญ่โตเมื่อเปรียบเทียบกับขนาดของตัวเธอแล้วเวลล่าก็ได้หยิบคุกกี้อย่างมีความสุขและได้ยัดเข้าไปในปากของเขาแล้วเวลล่าก็ได้พยักหน้าด้วยความพอใจเวลล่าก็พูดว่าอืมใช่นี่คือสิ่งที่โอ้โหเจียมเนื้อเจียมตัวกินให้หมดเลยไม่ต้องเกรงใจ เวลล่าก็ได้พูดให้กำลังใจชามาและคนอื่นๆให้พวกเขาได้กินอาหารที่ลามาริได้เสิร์ฟ ในขณะที่พวกเขาก็ถูกแช่แข็งไปด้วยความตกตะลึงเมื่อได้ยินเรื่องนี้ชามาและคนอื่นๆก็ได้เริ่มเคลื่อนไหวแม้ว่าสถานการณ์จะดูแปลกประหลาดมากเกินกว่าที่จะเป็นเรื่องจริงชาชาก็เคลื่อนไหวก่อนใครเธอได้ละสายตาจากคุกกี้และเค้กปอนด์แล้วก็พูดว่าไม่ฉันไม่ต้องการอาหารและมือของเธอเองก็ได้หยิบน้ำชาขึ้นมาเธอได้จิบชาและหลับตาลงพร้อมกับคิดในใจว่านี่มันก็เป็นเรื่องจริงทำให้หวนคิดถึงอดีตแต่นั่นมันก็หมายความว่า ชาชาเองก็รู้ว่ามันหมายถึงอะไรและทันใดนั้นเขาจึงได้เปิดปากพูด ชามาลินโดฉันขอเตือนพวกเธอพวกเธอจะต้องเตรียมความพร้อมถ้าพวกเธอจะกินสิ่งนี้ พอได้ฟังเช่นนั้นลินโดก็พูดว่ามันมีพิษเหรอลินโดก็ได้พูดอย่างระมัดระวังแต่ว่าชามาก็รู้ว่าตัวของเขาพูดถึงเรื่องอะไรและเขาก็พูดว่าโอ้ฉันเห็นแล้วชาชามันจึงเป็นเรื่องจริง เธอก็ได้พึมพำภายใต้ลมหายใจของเธอและเธอเองก็ได้พูดต่ออย่างไรก็ตามเราก็มีหน้าที่จะต้องกินอาหารเหล่านี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าฉันเองก็เคยถามพวกเขาเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขามักจะกินและฉันเองก็ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของฉัน ชามาเองก็ได้กล่าวและหลังจากนั้นเธอก็ได้หยิบคุกกี้ออกมาชิ้นหนึ่งอย่างรวดเร็วราวกับว่าจะไม่ลังเลใจเกี่ยวกับที่มาของมันหลังจากที่เธอนำคุกกี้เข้าปากเธอก็พบกับรสชาติที่ลึกล้ำและแผ่กว้างมันเป็นรสชาติที่เธอไม่รู้จักมันไม่ใช่รสชาติเทียมที่หลอกลวงมันไม่ใช่สัญญาณไฟฟ้าแต่มันเป็นรสชาติที่แท้จริงมันคือความจริงที่เติมเต็มหนึ่งในสามความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเติมเต็มพลังงานและมันก็เกี่ยวกับความพึงพอใจของจิตวิญญาณนี่เป็นครั้งแรกที่ชามาตกตะลึงถึงความเป็นจริงข้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ในเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็วันพรุ่งนี้ผมจะขอลงเรื่อง High School ดี เอ็กซ์ ดี นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า